สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าในระบบ BigSeller กันนะคะ การจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้านะคะ จะมีทั้งหมด 4 ช่องทางค่ะ โดยคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการจับคู่วิธีที่ 1 ค่ะ วิธีนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ตั้งค่า SKU ร้านค้าและ SKU Merchant ในระบบ BigSeller โดยชื่อ SKU เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จัก SKU ร้านค้าและ SKU Merchant กันก่อนนะคะ SKU ร้านค้าค่ะ คือ SKU สินค้าบนแพลตฟอร์มที่เราได้ทำการขายค่ะ ส่วน SKU Merchant ค่ะ คือ SKU สินค้าบนระบบ BigSeller นะคะ โดยเหตุผลและประโยชน์ที่เราต้องมาดำเนินการจับคู่ SKU นั่นคือระบบจะได้รู้ว่าสินค้าขายอยู่ในร้านค้าใดนะคะ ถ้าร้านค้าได้ทำการเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังเมื่อจัดการคำสั่งซื้อในระบบ BigSeller ค่ะ ระบบจะตัดจำนวนสต็อกของ SKU Merchant ในรายการสินค้าคงคลังให้อัตโนมัติ และทำการอัปเดตสต็อก SKU Merchant ถึงหน้าร้านแบบเรียลไทม์ให้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูขั้นตอนการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้ากันนะคะ โดยในคลิปนี้ค่ะเราจะแนะนำทั้งหมด 3 วิธีนะคะ ไปที่วิธีที่ 1 ค่ะ การจับคู่อัตโนมัติในหน้าการจับคู่ SKU นะคะ ให้เราไปที่การตั้งค่าค่ะ เลือกตั้งค่าสินค้าคงคลังค่ะ และมาที่กฎการจับคู่นะคะ โดยข้อที่ 1 ค่ะ SKU ร้านค้าที่ได้ดำเนินการตามกฎแล้วได้เหมือนกับ SKU Merchant ระบบจะทำการจับคู่กัน หากเปิดใช้งานนะคะ เราต้องคลิกที่กฎการตั้งค่าค่ะ เพื่อกรอกเนื้อหาให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ เรามาดูในกฎการตั้งค่าการจับคู่นะคะ ก็คือละเว้นคำนำหน้าค่ะ ถ้าหากเราเลือกเป็นละเว้นคำนำหน้านะคะ และติ๊กเป็นละเว้นตัวอักษร 1 ตัวแรกนะคะ อย่างเช่น เราตั้งชื่อ SKU ว่า ABC-001 ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราละเว้นตัวอักษร 1 ตัวแรกนะคะ เราสามารถกดทดสอบได้นะคะว่าหากว่าเราเลือกเป็นละเว้นตัวอักษร 1 ตัวแรก ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็กดทดสอบค่ะ ระบบนะคะก็จะตัดตัว A ออกค่ะ ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น SKU เป็น BC-001 นะคะ แต่ถ้าหากเราเลือกเป็นละเว้นตัวอักษรคำนำหน้านะคะ อย่างเช่นเราละเว้นเป็นตัว AB นะคะ หากเรากดทดสอบค่ะ ระบบก็จะละเว้นตัวอักษรที่เราได้ทำการกรอกไปนะคะ ก็คือเป็น C-001 นะคะ ระบบจะละเว้นเป็น AB ให้ค่ะ ต่อมาค่ะ ละเว้นคำต่อท้ายค่ะ ถ้าเราเลือกเป็นละเว้นคำต่อท้าย และเลือกเป็นละเว้นตัวอักษร 1 ตัวสุดท้ายนะคะ อย่างเช่นเราตั้งชื่อ SKU เหมือนเดิมค่ะ ABC-001 นะคะ ถ้าละเว้นตัวสุดท้ายค่ะ เรากดทดสอบค่ะ ระบบก็จะละเว้นเลข 1 ให้นะคะ ก็จะเป็น ABC-00 นะคะ ถ้าหากว่าเราละเว้นเป็นตัวอักษรต่อท้ายค่ะ อย่างเช่น เราต้องการละเว้นเป็น-001 ค่ะ พอกดทดสอบนะคะ ระบบก็จะตั้งชื่อ SKU อะค่ะ หรือว่าจับคู่ SKU ให้เป็น ABC นะคะ ต่อมาค่ะ ละเว้นตัวอักษรนะคะ หากเราต้องการละเว้นตัวอักษรเป็นละเว้นตัว A ค่ะ แล้วก็กด Enter ต้องการละเว้นตัว C แล้วก็กด Enter ค่ะ อย่างนี้นะคะ ระบบนะคะ ถ้าหากว่าเราตั้งชื่อ SKU เป็น A B C 001 พอกดทดสอบปุ๊บนะคะ ระบบก็จะละเว้นตัว A กับตัว C ให้ค่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น B 001 อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เปลี่ยนตัวอักษร อย่างเช่นเราชื่อ SKU เป็น ABC เหมือนเดิมนะคะ -001 ถ้าเราต้องการเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ อย่างในคลิปนี้จะยกตัวอย่างเป็นเลข 0 นะคะ ให้เลข 0 เปลี่ยนเป็นเลข 8 พอเรากดทดสอบออกมาค่ะ ระบบก็จะเจนผลลัพธ์ออกมาเป็น ABC เปลี่ยนจาก 0 เป็นเลข 8 ก็คือ -881 แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือกได้แล้วว่าเราต้องการตั้งค่ากฎเป็นแบบไหนนะคะ ก็ให้เราทำการกดบันทึกค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะเปิดปุ่มการใช้งานให้อัตโนมัตินะคะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ หาก SKU ร้านค้าเหมือนกับ SKU ร้านค้าอื่นๆนะคะ ระบบก็จะทำการจับคู่กับ SKU Merchant ที่เคยจับคู่กับชื่อ SKU ร้านค้าเดียวกันให้อัตโนมัติค่ะ เราก็เปิดปุ่มนี้ด้วยนะคะ เท่านี้ค่ะ การจับคู่อัตโนมัติในหน้าการจับคู่ SKU ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าในหน้าการจับคู่ SKU และในหน้าขายอยู่นะคะ โดยขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะแนะนำไปที่หน้าขายอยู่ก่อนนะคะ ให้เราไปที่สินค้าค่ะ เลือกขายอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือก SKU ที่ต้องการจับคู่ค่ะ ให้เรากดคลิกจับคู่ SKU Merchant นะคะ เราสามารถกดเลือกสร้างตามสินค้าที่เลือกหรือว่าสร้างตามสินค้าทั้งหมดได้เลยนะคะ ในคลิปนี้จะเลือกเป็นสร้างตามสินค้าที่เลือกนะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันและทำต่อค่ะ ในส่วนนี้นะคะให้เรากรอกข้อมูลของสินค้านะคะ อย่างเช่นคลังค่ะ ว่าเรามีจำนวนสินค้าอยู่ในคลังเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การแจ้งเตือนสต็อกค่ะ น้ำหนักขนาดสินค้านะคะ ต้นทุนค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกคลังสินค้าค่ะ ว่าเราต้องการให้ SKU นี้อยู่ในคลังสินค้าใดนะคะ หากร้านค้าไหนค่ะไม่มีคลังสินค้านะคะ ระบบจะเลือกเป็น default warehouse ให้นะคะ หลังจากนั้นคลิกสร้างค่ะ ระบบนะคะจะสร้าง SKU Merchant ให้ตาม SKU ร้านค้านะคะ ที่ทางเราได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะเรามาดูขั้นตอนการจับคู่ SKU นะคะ ในหน้าการจับคู่ SKU นะคะ สามารถดำเนินการได้ดังนี้นะคะ ให้เราไปที่สินค้าคงคลังค่ะ เลือกการจับคู่ SKU ค่ะ เลือกยังไม่จับคู่นะคะ เลือกสินค้าที่เราต้องการจับคู่นะคะ แล้วกดจับคู่ SKU Merchant ค่ะ เราสามารถเลือกสร้างตามสินค้าที่เลือกหรือว่าสร้างตามสินค้าทั้งหมดได้เลยนะคะ ในคลิปนี้เราจะแนะนำเป็นสร้างตามสินค้าที่เลือกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดยืนยันและทำต่อนะคะ ในส่วนนี้ค่ะให้เรากรอกจำนวนคลังสินค้านะคะ หรือว่าสินค้าของเราอะค่ะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ การแจ้งเตือนสต็อกค่ะ หากว่าเราต้องการให้มันมีการแจ้งเตือนสต็อกขั้นต่ำนะคะ น้ำหนักขนาดค่ะ แล้วก็ต้นทุนนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราเลือกคลังนะคะ ว่าเราต้องการให้สินค้าตัวนี้นะคะ อยู่ในคลังใดนะคะ หรือว่าหากร้านค้าไหนนะคะ ไม่มีคลังสินค้านะคะ ระบบก็จะเลือกเป็น default warehouse ให้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากดสร้างค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ การจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้
ต่อมาค่ะเป็นวิธีที่ 3 นะคะ วิธีนี้นะคะจะดำเนินการในหน้าคัดลอกรายการสินค้านะคะ ให้เราไปที่สินค้าค่ะ เลือกเป็นคัดลอกรายการนะคะ เลือกสินค้าค่ะที่เราต้องการนำเข้าร้านค้านะคะ กดนำเข้าร้านค้าค่ะ เลือกร้านค้าที่เราต้องการนำเข้านะคะ ในช่องนี้ค่ะจะเขียนว่าเมื่อคัดลอกสินค้าไปยังร้านค้าใหม่สินค้าจะสืบทอดความสัมพันธ์การจับคู่ของ SKU ร้านค้าของร้านค้าเดิมโดยอัตโนมัติ หมายความว่าถ้าเรากดติ๊กช่องนี้นะคะ SKU ร้านค้าของเราก็จะทำการจับคู่กับ SKU Merchant ค่ะ กดนำเข้าค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ร้านค้าก็จะสามารถจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าในระบบ BigSeller เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าอื่นๆในระบบ BigSeller สามารถค้นหาคลิปในช่องทางของเราได้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @BigSeller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ